สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาจัดเล่นๆกันนะครับ ก็อยู่กับเว็บเดิมนะครับ Tier Maker นะครับ วันนี้ผมจะมาจัดนักรบคนที่หกกันนะครับ เนื่องจากตัวโกจูเจอร์เนี่ยขบวนการล่าสุดที่กำลังฉายอยู่นะครับ ประกาศตัวนักรบคนที่หกมาแล้ว นั่นก็คือโกจูโพล่านะครับ เป็นหมีขาวนะ เออ มันครบแล้วแหละ ห้าสิบ ขบวนการ แล้วก็ได้เลิกทำนักรบคนที่หกสักทีนะครับ ซึ่งก่อนจะไปจัดอันดับเนี่ย มันจะมีประเด็นอยู่นิดนึงนะ ที่ผมอยากคุยให้เข้าใจก่อนเนาะ หนึ่งเลย อันนี้เป็นความชอบส่วนตัวนะครับ ถ้าใครชอบไม่ชอบยังไงเนี่ย พิมพ์บอกได้นะ แล้วก็ลองจัดดูนะครับ แต่ว่าอย่าด่ากันเนาะ แล้วก็สองคืออาจจะต้องมากำหนดคำว่านักรบคนที่หกกันก่อนนะครับ เพราะว่าหลังจากที่ผมไปหาข้อมูลเนี่ยมาเนี่ย มัน มันมีหลายข้อบ่งชี้มากเลยว่าคนไหนเป็นนักรบคนที่หกนะ ก็จะมีใหญ่ๆอ่ะสี่ category นะครับ ก็คือสี่อย่างเนาะ ซึ่งอย่างแรกเนี่ยคือเขาเรียกว่า เอ่อ additional ranger นะครับ หรือว่านักรบที่มาทีหลังอะ แต่ว่าก็ยังนับอยู่ในทีมหลักนะครับ ซึ่งในนี้นะครับก็จะมีนี่เลยครับ เป็น Big One Black Bison Green Sai อะไรอย่างนี้นะครับ อย่างตัวที่เห็นชัดๆเลยเนี่ยก็คือจะเป็นอาบาเรแบ็กนะครับ อาบาเรแบ็กเนี่ยจริงๆนะ มันดีไซน์เนี่ยมันสามารถเป็นนักรบคนที่หกได้เลยนะ แต่ว่าเขาก็ยังนับว่าเป็น Core Ranger นะครับ เป็นอยู่ในทีมนะครับ อีกตัวนึงเนี่ยที่รู้สึกว่าควรเป็นนักรบคนที่หกได้เนี่ยก็คือเกคิชอปเปอร์นะครับ แต่ว่าเขาก็นับว่าเป็นแค่เป็นนักรบที่อยู่ในทีมนะ ก็คือยังไม่ใช่นักรบคนที่หกนะครับ เป็นตัวหลักในทีมนะ อันต่อมานะครับเขาเรียกว่าพวก Extra Ranger นะครับ Extra Ranger เนี่ยก็คือจะไม่ใช่นักรบคนที่หกนะ ก็คือจะเป็นเป็น Ranger ที่เพิ่มพิเศษเข้ามา ไอ้นักรบคนที่หกเนี่ยมันจะนิยามว่าเหมือนประมาณว่าเป็นนักรบที่อยู่ในทีมมาแหละ แต่ว่าเป็นทีมเสริมเข้ามา เป็นคนคนที่เสริมเข้ามาในทีมอีกทีนะครับ ก็พวกนี้ก็จะมีหุ่นประจำตัวอะไรประมาณนี้แหละ แล้วก็เอ่ออาวุธแปลงร่างอะไรเงี้ยก็จะคล้ายๆของคนในทีมหลัก ดีไซน์ก็จะไม่ได้หนีจากทีมหลักมากนะครับ ซึ่งต่างกับตัว Extra Ranger นะ Extra Ranger เนี่ยคือเหมือนจะแบบไม่ได้โผล่มา ไม่ได้โผล่มาบ่อยเท่าตัวนักรบคนที่หกนะครับ ก็ถ้าจะชัดเลยเนี่ยก็คือเป็นพวกเดกะมาสเตอร์นะ หรือว่าตัวที่ผมชอบนะก็คือคุวากาตะโอเจอร์นะครับนี่ Extra Ranger นะไม่ถือว่าเป็นนักรบคนที่หกนะครับ ส่วนอีกประเภทหนึ่งเขาเรียกว่า Extra Hero ครับ พวกนี้ดีไซน์มันจะหลุดไปเลยอ่ะ มันจะไม่ได้ดูเป็นพวกเซนไตเท่าไหร่ อย่างที่ชัดๆเลยเนี่ยก็คือจะมีนี่นะ นินจาแมนนะครับ แล้วก็ตัวอัศวินดำบูแบ็กนะครับ จากคิงกาแมนนะ ตัวนี้ก็จะแบบว่าดีไซน์เนี่ยธีมมันจะหลุดไปเลยนะ วันนี้เราจะมาอยู่กันที่เป็น Extra เอ้ยเป็น Six Ranger นะครับ นักรบคนที่หกนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มคนแรกเลยนะครับ Dragon Ranger นะครับ จากกระบวนการไดจูจิน ทุย ดราก้อนเรนเจอร์นะครับ จากขบวนการจูเรนเจอร์นะครับ เป็นคนที่ผมชอบมากเลยนะ ก่อนอื่นเลยผมเนี่ยเป็นคนชอบสีเขียวมากเลย แล้วแบบตัวเนี้ยแล้วผมแบบโอ้โหโคตรสวยเลย มันสวยมาก คือดีไซน์เนี่ยมันจะเหมือนจูเรนเจอร์เกือบทุกประการเลย เพียงแค่ว่ามันใส่เกราะแล้วก็มีขีบทองเพิ่มขึ้น แล้วก็ไอ้แขนห่วงๆตรงแขนนะเป็นสีทองอ่ะ โอ้โห มันสวยมาก แล้วก็เป็นดราก้อนเรนเจอร์เนี่ย ตรงหมวกมันนะมันเท่มากเลยนะ มันเป็นมังกรใช่ไหม ตัวนี้ผมชอบมากเลย ผมให้เป็น tier God เลยนะครับ ตัวต่อมานะครับคิบะเรนเจอร์นะครับ จากขบวนการไดเรนเจอร์นะ เอาจริงๆอะดีไซน์ผมว่ามันแอบคล้ายๆดราก้อนเรนเจอร์นะ แต่ว่ามันเหมือนแบบชุดเกราะมันแบบเหมือนกลายเป็นเป็นเสื้อเป็นเสื้อมวยจีนขึ้นมา แล้วก็มีบ่า อย่างอื่นอะคือเท่หมดเลยนะครับ ดีไซน์อะไรเงี้ยผมว่าเออ โอ้ใช้ได้เลยสวยมากนะครับ หัวที่เป็นเสือขาวอะไรอย่างเงี้ย ดาบอาวุธประจำตัวเนี่ยโหเท่ ตัวนี้ผมก็ให้ tier God เหมือนกันนะครับ ต่อมานะครับ King Ranger นะครับ จากขบวนการโอเรนเจอร์นะ มันเท่มากเลยนะ ผมเนี่ยชอบมากเลย ยิ่งเห็นอาวุธมันอะที่เป็นกุญแจเออผมว่ายิ่งยิ่งเท่ แต่เอาจริงๆอะเราไม่ต้องพูดพูดถึงอาวุธก็ได้นะ เรามาจัดดีไซน์นะคนที่หกใช่ไหมเกราะมันเนี่ยผมว่ามันเท่มากเลยนะ ผมชอบไอ้ที่มันขีบตรงตรงคอมากเลยมันเหมือนแบบ hieroglyphic อะแบบเป็นอักษรอียิปต์ใช่ไหมแล้วก็ไอความโค้งของเกราะหรือว่าตัวตัวเกราะที่มันพยายามรัดเนี่ยมันผมไม่แน่ใจนะว่ามันแบบพยายามออกแบบดีไซน์เป็นแบบพวกผ้าก๊อซแบบผ้าผ้าแบบมัมมี่อ่ะผมว่า King Ranger เนี่ยเป็นอะไรที่แบบโอ้โหสวยมากนะครับ ก็เท่ดี ผมให้ God เหมือนกัน ต่อมานะครับ Mega Silver ตัวเนี้ยผมรู้สึกว่าผมไม่ได้ชอบมากนะเฉยๆ เพราะว่าตัว Mega Ranger เนี่ยมันก็ดีไซน์ประมาณนี้แหละ แล้วอันนี้มันแค่เปลี่ยนเป็นสีขาวสีทองอะแล้วตัวขบวนการ Mega Ranger ผมว่ามันก็สวยอยู่แล้วอะไม่ได้ไม่ชอบอะก็เลยคิดว่าตัวนี้น่าจะอยู่ประมาณแบบได้อยู่นะครับ ก็คือเท่ดีแค่เปลี่ยนสีแบบว่ามันสวยดีเป็นทองขาวนะครับ ต่อมาครับ Time Flyer จากขบวนการ Time Ranger นะ เหมือนจะดีไซน์อะไรไม่ค่อยเพิ่มใช่ไหมเหมือนคล้ายๆตัว Mega Silver เมื่อกี้ที่ผมบอกใช่ไหมแต่ว่าถ้าผมจำไม่ผิดอะไอตัว Time Ranger อะตัวสีแดงอะหน้ากากอะมันจะเป็นสามเหลี่ยมเว้ยมันไม่ได้แบบเป็นสามเหลี่ยมที่มันมีเขี้ยวอะไอตัวนี้พอมันใส่เขี้ยวมานิดนึงอะแล้วผมรู้สึกว่าเออดีไซน์มันก็แบบมันมากกว่าแค่เปลี่ยนสีอะมันเท่ขึ้นแล้วมันก็สวยขึ้นนะ ตัวเนี้ยผมให้สวยพี่สวยเลย ตัวต่อมานะครับกาโอซิลเวอร์จากขบวนการกาโอเรนเจอร์นะผมว่ามันสวยมากเลยสมัยตอนที่เป็นกาโอเรนเจอร์อะมันก็มันสวยอยู่แล้วใช่ไหมชุดพอเป็นกาโอซิลเวอร์อะสีอะมันมันออกแบบมาสวยอะมันไม่ใช่สีน้ำเงินทื่อๆอะไม่ใช่แบบกาโอซิลเวอร์ก็แบบเป็นสีน้ำเงินเอ้ยเป็นสีเงินเป็น plain เลย พอมันเป็นคู่สีแบบเออน้ำเงินกรมท่าน้ำเงินเข้มกับสีเงินอะโอ้โหผมเลยรู้สึกว่ากาโอซิลเวอร์อะมันเท่มากนะ ตัวเนี้ยมันจะอยู่ใน tier เดียวกันกับสวยพี่สวยเลยผมให้มากกว่าตัว Time Flyer อีกนะครับชอบมากกว่านะตัวต่อมานะครับชูริเคนเจอร์จากกระบวนการเฮอริเคนเจอร์นะครับชูริเคนเจอร์เนี่ยผมชอบมากเลยนะไอตัวที่มันถอดเสื้อเกราะแล้วมันก็แบบว่าเปลี่ยนหน้าหน้ากากด้วย อันนั้นก็เท่แล้วดีไซน์ของเฮอริเคนเจอร์อ่ะมันเท่อยู่แล้วแบบธีมอ่ะมันได้เป็นธีมนินจา แล้วก็ไอตัวชูริเคนเจอร์เนี่ยผมว่าโอ้โหยิ่งสวยเข้าไปใหญ่เลยรู้สึกว่ามันเท่ขึ้นนะ แล้วก็แบบพอมันใส่เกราะสีทองกับสีเขียวเนี่ยโอ้มันจะทำให้คิดถึงตัวดราก้อนเรนเจอร์เลยครับ ตัวเนี้ยผมชอบมากนะ ตัวต่อมานะครับอาบาเลนคิลเลอร์นะครับ จากอาบาเรนเจอร์นะ ติดอย่างเดียวที่ผมรู้สึกว่า ยังไม่ได้ค่อยชอบเนี่ย เพราะว่า ตาผมไม่ค่อยชอบตรงตาเว้ยตามันแบบมันมันแปลกนิดนึงนะสำหรับผมนะ เออ ก็เลยคิดว่าตัวเนี้ยอาจจะได้อยู่แค่สวยพี่สวยนะครับ แต่ว่าผมให้มากกว่าไทม์ไฟเยอร์นะ ตัวต่อมานะครับเดกะเบรกเดกะเบรกนะครับ จากขบวนการเดกะเรนเจอร์นะ สวยมากนะ ผมเห็นแล้วเนี่ยผมนึกถึงตัวนี้เลยเหมือนกัน เพราะว่าคู่สีเนี่ยมันจะคล้ายๆกับตัวกาโอซิลเวอร์เลย แล้วหมวกเนี่ยมันเท่มาก ผมชอบการที่มันเปลี่ยนดีไซน์นะ จากเลขหนึ่งสองสามสี่ห้าที่แบบตรงหน้าอกอะ่ะ ทีเนี้ยมันเปลี่ยนมาเป็นเป็นเลขโรมันใช่ไหมเป็น V อ่ะ เป็น วี ไอ อ่ะ เป็นเลขหก แล้วก็สีอ่ะจากสีดำเนี่ยเปลี่ยนเป็นสีโทนแบบเป็นกรมธาตุอ่ะ ตัวเนี้ยผมว่าสวยมากเลย เอ่อเพราะฉะนั้นผมให้เป็น tier God ไปเลยนะครับ อันนี้ชอบมากชอบจริงๆ ตัวต่อมานะครับมาจิชายนะครับ ก็ชอบนะ หลายๆคนน่าจะชอบมาก แต่ว่าผมไม่ได้ชอบขนาดนั้น ผมรู้สึกว่าไม่รู้มีใครเป็นว่าผมรู้สึกว่ามันมันอ้วนอ่ะ เออมันดูอ้วนไปนิดนึง ผมชอบดีไซน์ของมาจิเรนเจอร์นะ แต่พอเป็นมาจิชายแล้วผมรู้สึกว่าดีไซน์มันแปลกๆอ่ะ ส่วนตัวผมรู้สึกว่าเออผมชอบนะ แต่ว่าไม่ได้แบบว่า ไม่ได้รู้สึกว่าสวยขนาดนั้น คนต่อมานะครับโบเคนซิลเวอร์จากขบวนการโบเคนเจอร์นะครับ เฉยๆนะครับ แต่คิดว่ายังได้อยู่นะ คือโบเคนเจอร์เนี่ย ผมชอบหุ่นมันนะ แต่ว่าพอเป็นตัวเรนเจอร์ผมรู้สึกว่าดีไซน์มันแปลกๆนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ชอบขนาดนั้นนะ ตัวต่อมาเนี่ยแปลกนิดนึงนะครับ เพราะว่าเป็นขบวนการโกอันเจอร์นะ แต่ว่ามีนักรบคนที่หกเนี่ยสองคนก็แปลกๆนะ นักรบคนที่หกก็นับว่าไงดีหกจุดหนึ่ง หกจุดสองเนี่ยเหรออ่ะคนแรกนะครับ Go on Go นะครับ ดีไซน์เนี่ยมันแปลกๆ ผมไม่ค่อยชอบไอ้ดีไซน์ที่มันเหมือนแบบเข็มขัดอะที่มันรัดเป็นตัว X ตรงกลางหน้าอกอะมันมันมันดูแปลกๆนะครับ ยิ่งพอเป็น Go on Go ยิ่งรู้สึกว่าไม่ได้มันยิ่งแปลกเข้าไปใหญ่เลย แต่ว่าชอบตรงถุงมือนะ ผมให้อ่ะได้อยู่แล้วกันยังไม่แย่มากนะครับตัวต่อมานะครับ Go on Silver นะ ดีไซน์คล้ายๆ Go on Go เลย แต่ว่าตัวเนี้ยผมจะชอบหมวกนะ ผมว่าหมวกมันสวยดีไอ้ที่เอ่อผมไม่แน่ใจเขาจงใจให้มันเป็นเปียหรือเป็นอะไรหรือเปล่านะ แต่ว่า ตัวเนี้ยผมว่าสวยนะครับ ผมอยู่ใน tier ชอบนะ เออเปลี่ยนแค่สีกลายเป็นแบบชอบเลยเนาะแปลกๆเหมือนกันชินเคนโกจากขบวนการชินเคนเจอร์นะครับ ดีไซน์มันแปลกๆอ่ะ ผมไม่ชอบคู่สีเลย แล้วก็เออด้วยส่วนตัวนะไม่ชอบนะ เป็น tier อะไรอะไรของคุณนะครับโกเซไนจากขบวนการโกเซเจอร์นะครับ มันดูหลุดหลุดธีมไปนิดนึง มันดูเป็นเอ็กต้าเรนเจอร์อะนะ มันไม่ดูแบบเป็นนักรบคนที่หกเลย แต่ถามว่ามันสวยไหมผมว่ามันก็มันก็ได้อยู่นะครับ ไม่ไม่ได้แย่ขนาดนั้นผมให้เป็นได้อยู่แล้วกันนะโกไคซิเวอร์จากขบวนการโกไคเจอร์นะครับ อาจจะแบบบิดแค่เปลี่ยนสีนิดหน่อยนะ แต่ว่าผมว่าสวยนะ ผมชอบเลย ให้เป็นสวยพี่สวยนะครับเอ่อบีดบัตเตอร์มั้งผมจำชื่อไม่ผิดนะ หรือบัตเตอร์โกบัตเตอร์โกนะครับ ตัวนี้ก็จากขบวนการโกบัตเตอร์นะครับ ดีไซน์เนี่ยผมว่าไอตัวโกบัตเตอร์เนี่ย ก็ดีไซน์แปลกๆนะ แต่ว่าพอเป็นตัวเนี้ยผมรู้สึกว่าเออมันชอบนะ รู้สึกมันตลกดีเอาเป็นอยู่ชอบนะแล้วกันนะครับอ่าต่อมานะครับสเต็กบัตเตอร์นะครับ จากกระบวนการโกบัตเตอร์นะครับ ก็มาคู่กับตัวเมื่อกี้นะบีบัตเตอร์นะครับ ก็ดีไซน์เนี่ยกลายเป็นว่าผมว่าโกบัตเตอร์ดีไซน์ชุดมันแปลกนะ แต่พอเป็นสองตัวเนี่ยพอมามองแยกอะก็รู้สึกว่าเออมันก็มันก็สวยดีนะ ผมรู้สึกว่าผมชอบนะครับเออยังได้อยู่นะมานะครับเคียวริวโกจากขบวนการเคียวริวเจอร์นะครับ ไม่ค่อยชอบ <laughs> รู้สึกว่ามันแปลกๆอ่ะ ผมไม่ชอบเลย ผมให้อะไรแล้วกันครับ <laughs> อยู่ข้างล่างไปเลยนะทกคิวหมายเลขหกนะครับ จากขบวนการทกคิวเจอร์นะ ธีมมันชัดเจนดีที่เป็นรถไฟอ่ะ จริงๆอะผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบสีส้มนะครับแต่ว่าพอมาเป็นทดคิวโอแล้วผมรู้สึกว่าเออมันก็มันก็ได้อะมันก็ตลกดีอ่ะ กลายเป็นว่าผมชอบเฉยเลยซานินเจอร์นะครับ จากขบวนการนินเจอร์นะขบวนการนินจาใช่ไหมแล้วอันนี้มันเป็นนินจาคาร์บอย มันก็ถูกธีมนะ ดูก็ยังเป็นแบบเป็นนินจาคาร์บอยอยู่แต่ผมไม่ชอบดีไซน์เลยวะมันเป็นหมวกคาร์บอยใช่ไหมครับ ตรงตา คือมันทำดีกว่านี้ไม่ได้จริงๆหรอ เคยเห็นคาเมนไรเดอร์สเกลไหมอันนั้นมันก็เป็นแบบเป็นมนุษย์แปลงร่างที่ใส่หมวกอะแล้วมันก็เท่อะผมว่าจริงๆอะมันน่าจะทำอะไรแบบนั้นได้นะ เป็นหมวกคาร์บอยอะตัวนี้ผมก็เลยไม่ชอบครับผมแบบให้อะไรนะครับจูโอเดอะเวิลด์นะครับ จากกระบวนการจูโอเจอร์นะ สีอะผมชอบนะที่แบบว่ามันแบ่งสีเป็นสามสีอะแล้วก็หมวกเนี่ยเอาจริงๆมันสวยแต่ผมอะไม่ชอบลายสกรีนอะผมรู้สึกว่ามันมันเลอะมันรกอะมันรกมันเลอะอะมันเยอะไปตัวนี้นะครับ ก็เลยรู้สึกว่าแบบอืมอยู่ใน tier แบบได้อยู่แล้วกันเพราะว่าอย่างอื่นได้หมดเลยติดติดแค่ตรงตัวลายตัวไม่สวยนะครับ ที่เหลือผมชอบหมดเลย ต่อมานะครับโฮโอโซเยอร์นะครับ จากขบวนการคิวเรนเจอร์นะครับ ตามันดูแบบเป็นในธีมของแบบพวกมาจิเรนเจอร์แล้วก็มีไอ้ที่แบบคาดหูอ่ะเออมันก็ดูเป็นตำรวจดีอันนี้มันก็ดูเท่ดีนะ แต่พอชุดอะผมรู้สึกว่าชุดมันแปลกๆอะผมไม่ค่อยชอบนะครับ ก็รู้สึกว่ามันไม่สุดอะไม่สุดธีมอะแบบเอออะไรของมันวะแบบไปไม่ค่อยเข้าเลยนะครับ ผมให้เป็นอะไรนะครับ ต่อมานะครับลูแปงเอ็กนะครับ จากกระบวนการลูแปงเรนเจอร์นะครับ ซึ่งเอาจริงๆอ่ะเขามาคู่กันกับตัวต่อไปนะครับ นั่นก็คือแพ็คแพทเลนเอ็กแพทเรนเจอร์นะ เป็นคนเดียวที่แปลงร่างเป็นสองตัวนะอ่ะเรามาดูตัวลูแปงเอ็กกันก่อนนะ ชอบนะครับ ถึงมันจะดีไซน์แปลกๆก็เหอะ เหมือนตอนที่แล้วผมมีปัญหากับตัวไอ้นินจาคาร์บอยใช่ไหมไอ้ตัวลูแปงเอ็กเนี่ยผมก็มีปัญหากับหมวกมันเหมือนกัน ผมว่าหมวกตัวนี้ก็แปลกๆเหมือนกัน แต่รู้สึกว่าอย่างอื่นอะดีไซน์อะแบบข้างล่างอะมันยังมันยังสวยอยู่นะ ผมให้เป็นแบบได้อยู่นะครับเออยังโอเคอยู่นะแพทเลนเอ็กเนี่ยเหมือนกันเลย ตัวเนี้ยกลายเป็นว่าไอหัวผมว่ามันสวยกว่าตัวลูแปงเอ็กนะ แต่ว่าก็ยังติดปัญหาเดียวกันว่าแบบหมวกรู้สึกมันทำมันไม่ได้ทำได้ดีกว่านี้นะครับ ส่วนชุดเนี่ยเอาจริงๆชุดมันก็เออแอบแปลกๆนะ มันเป็นชุดแบบชุดยาวอ่ะ ก็ยังพอคิดว่าพอได้อยู่นะครับ ไม่ได้แย่มากริวโซโกนะครับจากขบวนการริวโซเจอร์นะ ค่อนข้างชอบนะครับ หมวกมันทำเป็นซี่ๆอ่ะเหมือนเป็นอัศวินนะ แล้วก็ตัวริวโซโกเนี่ยเหมือนหมวกมันจะเปลี่ยนนิดนึงบ้างผมไม่แน่ใจ ก็เท่ดี แล้วก็ชุดเนี่ยพอมันเปลี่ยนสีเป็นครึ่งอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าเออมันสวยดีว่ะ ตัวเนี้ยผมค่อนข้างชอบนะครับ ผมให้สวยพี่สวยเลย คิราเมซิลเวอร์นะครับ จากขบวนการคิราเมเจอร์นะครับ มันก็ตรงธีมอยู่นะ แบบเป็นวิบวับวิบวับใช่ไหม แต่ว่าไอความวิบวับมันนั่นแหละ มันทำให้รู้สึกว่ามันมันเท่น้อยลงนะครับสำหรับผมเนี่ยไม่ได้โดนมากนะ ก็อาจจะได้อยู่นะครับ ยังยังไม่ได้มากนะโกไคโกทูไคเซอร์นะครับ จากขบวนการเซนไคเจอร์นะทูไคเซอร์ ถ้ามันไปอยู่คู่กับโกไคซิลเวอร์อะไปโกไคโกผมจะชอบมากเลยนะ ผมรู้สึกว่าดีไซน์อะมันมันสวยนะ เพราะว่ามันเป็นธีมโจรสลัดใช่ไหม ถ้าของโกไคเจอร์อ่ะมันเป็นธีมโจรสลัด แล้วไอ้ตัวทูไคเซอร์เนี่ยมันออกแบบมาได้แบบโอ้โห ไม่หลุดธีมเลยอ่ะเป็นความเป็นโจรสลัดอ่ะมันสวยมากเลย แต่มันผิดตรงที่มันไปอยู่เรื่องเซนไคเจอร์ไม่ใช่โกไคเจอร์เนาะ แต่ถ้าพูดถึงดีไซน์นะว่าผมผมชอบแล้วกันครับ ผมให้ผมให้สวยพี่สวยนะครับ ไปอยู่ข้างๆกันเลย ไปอยู่กับโกไคซิลเวอร์นะครับ ดอนดาโกคูนะครับ กับตัวดอนโทราโบนะครับ ก็เป็นสองตัวนะครับ ที่คนแปลงร่างคนเดียวกันเนาะเป็นสีทองกับสีเงินนะครับ เรามาเริ่มจากตัวดอนดาโกคูกันก่อนแล้วกันครับ ก็คือเป็นตีมังกรแหละตัวนี้ ถ้าดูครึ่งบนเนี่ยผมชอบมากเลยนะ ผมให้อยู่ God tier นะครับ ก็คือมันเป็นแบบมังกรจีนอะตีมันจัดมากแล้วก่ออะไรเงี้ยมันสวยหมด แต่ว่าพอมาดูข้างล่างอะผมรู้สึกว่ามันมันแปลกๆไปโดยเฉพาะไอ้ตรงกระโปรงเนี่ยผมไม่ค่อยชอบเลยมันดูเป็นพัดเตี้ยวไปนิดนึงนะครับ ผมก็อาจจะให้อยู่แค่ชอบนะไม่ได้ชอบมากนะครับดอนโทราโบนะครับ คนแปลงร่างคนเดียวกันเนาะอันเมื่อกี้ตีมังกรตัวนี้เป็นธีมเสือนะครับ ซึ่งเหมือนเดิมนะครับ ผมรู้สึกว่ามันมันเท่นะมันสวยมากยิ่งหมวกเนี่ย ผมชอบกว่าตัวดอนดาโกคูอีกเป็นสีเงินเงินแล้วมันก็ขีดขีดเหมือนแบบเป็นจะเป็นเสือรู้สึกว่าดีไซน์หัวสวยมาก เกาะก็สวยนะไอเกาะตัวเมื่อกี้มันสีดำใช่ไหมตัวนี้พอเป็นสีเงินโหยิ่งสวยตาหน้ากากที่เป็นเสือขาวอ่ะเออยิ่งเท่นะทีนี้ติดปัญหาเดียวกันเลยครับไอท่อนล่างอะผมว่าขามันไม่สวยแค่นั้นเลยไอตรงกระโปรงอ่ะผมไม่ชอบเลยผมรู้สึกมันแปลกๆอ่ะผมให้อยู่ด้วยกันแล้วนะเป็นชอบนะแต่ว่ายังไม่ได้สวยมากนะครับเสียดายเสียดายเสียดายมากเลยเพราะหมวกสวยมากสไปเดอร์คุโมนอสนะครับจากขบวนการคิงโอเจอร์นะดีไซน์เนี่ยโอ้โหมันจัดมันเท่มากเลยไอช่วงตรงกลางอ่ะที่เป็นสีเงินสีทอง สีขาวสีดำตัดกันอ่ะแล้วเป็นดีไซน์เหมือนเป็นแมงมุมอ่ะมันเท่มากเลยนะชอบมากเลยแล้วก็ท่อนล่างเนี่ยสวยเลยที่เป็นแบบเป็นผ้าคลุมอ่ะแล้วก็หมวกที่เป็นแมงมุมเนี่ยอืมผมให้ God tier เหมือนกันตัวนี้ชอบมากชอบมาก น่าจะบุญบุญไวโอเลตมั้งผมไม่แน่ใจจำชื่อไม่ได้ ตัวนี้จากขบวนการบุญบุญเจอร์นะครับ ตอนแรกผมไม่ชอบเลยที่มันเป็นลูกล้อบนหน้าเนี่ยพอมันเป็นสีม่วงเนี่ยก็รู้สึกว่าไม่ได้ชอบมากนะ แต่ชอบการที่มันเอาเสื้อนักแข่งรถอะนักแข่งรถแข่งอะมาใส่แล้วอันเนี้ยกลับว่าชอบตรงนี้เฉยเลย แต่แค่ไม่ชอบหัวเฉยๆครับ เอาเป็นว่าได้อยู่แล้วกันอันนี้ผมให้ได้อยู่แล้วนะ คนสุดท้ายนะครับโกจูโพล่านะครับ ตัวนี้เป็นนักรบคนที่หกนะครับ import มาใหม่เลยจากขบวนการโกจูเจอร์นะครับโกจูเจอร์เนี่ยเหมือนอันที่แล้วผมพูดไปว่าดีไซน์เนี่ยผมว่ามันเท่ดีแต่ว่าหัวแต่ละตัวเนี่ยมันยังไม่สวยใช่ไหมมันสวยเป็นบางตัวเหมือนถ้าผมจำไม่ผิดนะคลิปที่แล้วผมจะชอบตัวสีน้ำเงินไอตัวสีน้ำเงินตัวนั้นนะโอ้โห หัวเท่มาก ทีนี้พอเป็นโกจูโพล่าดีไซน์เนี่ยเท่ครับ ผมชอบมากเลยนะ สวยไปหมดเลย ตัวหัวเนี่ยที่บอกว่ามันดีไซน์เป็นแบบมีขาวอ่ะ หน้ากากแม่งเท่เว้ย หัวก็สวย แล้วก็ตัวเนี่ยไอ้สนับแขนอะขาวๆอ่ะ เออมันเท่มาก แล้วก็คู่สีอ่ะที่เป็นขาวดำอ่ะ เออมันสวยนะ ตัวเนี้ยผมชอบมากเลย ผมให้ God tier เลย ดีไซน์เท่มากนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับนักรบคนที่ หก ของผมนะ ข้างล่างเนี่ยมันจะเป็นพวก Extra Ranger กับตัวพวก Core Ranger อื่นๆนะครับ ไม่เลยไม่ได้จัดอันดับนะครับ ก็เพื่อนๆลองไปดูกันได้นะครับ แล้วก็คิดเห็นยังไงก็พิมพ์บอกได้นะครับ แต่ว่าเออมันเป็นความชอบส่วนตัวเนาะ ถ้าใครชอบไม่ชอบยังไงก็บอกนะครับ หรือว่าใครไม่เห็นด้วยอะไรก็พิมพ์ด้วยความสุภาพนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ